20 อย่างที่เป็นอนันต์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องวันนี้จะมาพูดถึง 20 สิ่งที่เป็นอนันต์บนโลกใบนี้นะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะข้อแรกครับตัวเลขครับตัวเลขเนี่ยเป็นอนันต์ตัวเลขไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะบวกหรือลบข้อ 2จำนวนจุดในเส้นตรงครับ 3 เอกภพนะครับหรือจักรวาลเนี่ยแหละอาจไม่มีขอบเขตและขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ4ช่วงเวลาหรือว่ากาลเวลาครับเวลายังคงดำเนินต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวแต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะมีบางข้อที่แบบมาขยายความนะครับ อันนี้พูดไปให้ครบ 20 ก่อน ข้อ 5 ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยไม่เคยหยุดยั้งนะครับไม่เคยหยุดตั้งคำถามและค้นหาสิ่งใหม่ๆ ซึ่งคือเป็นอนันต์ได้ 6 ค่าพายครับ แล้วก็จำนวนอัตตคยะครับ มีทศนิยมที่ไม่มีวันจบ ความเป็นไปได้ของรูปทรงเรขาคณิตที่แตกย่อยได้เรื่อยๆครับ อินเทอร์เน็ตข้อ 8 ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นครับ ข้อมูลออนไลน์เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ซึ่งอาจจะเป็นอนันต์ได้ ข้อ 9 มิติทางคณิตศาสตร์ครับ เช่น multiverse หรืออะไรก็ตามแต่เนาะ บางทฤษฎีเนี่ยเชื่อว่าจักรวาลอื่นมีอีกมากมายเลย 10 ความรักและอารมณ์ของมนุษย์ครับ โอ้โห ไม่มีขีดจำกัดในความรู้สึก 11 จำนวนเส้นขนานที่ลากผ่านจุดหนึ่ง 12 ชุดของจำนวนนับและชุดของจำนวนจริง ก็คืออนันต์ที่แตกต่างกัน 13 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นแสง วิทยุที่เดินทางไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสามารถเดินทางในอวกาศโดยไม่มีขีดจำกัดตราบใดที่ไม่มีอะไรมากั้นนะครับ 14 จำนวนความเป็นไปได้ของเกมหมากรุกมีมากกว่าจำนวนของอะตอมในจักรวาล 15 ความซับซ้อนของ DNA มีรหัสพันธุกรรมที่หลากหลายไม่รู้จบ ข้อ 16 ความหลากหลายของจักรวาลที่เป็นไปได้ตามทฤษฎีควอนตัมนะครับ ทุกการตัดสินใจเนี่ยอาจสร้างจักรวาลใหม่ ข้อ 17 จำนวนลำดับของสำรับไพ่ 52 ใบ มันมากกว่าอะตอมในเอกภพที่สังเกตได้ครับ 18 การแบ่งครึ่งของระยะทางครับ สามารถแบ่งได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ 19 ศิลปะและวัฒนธรรมที่พัฒนาไม่รู้จบ ก็คือมนุษย์เนี่ยสร้างสิ่งใหม่ๆ ไม่รู้จบ 20 จำนวนความเป็นไปได้ของปฏิกิริยาเคมีในเอกภพ อะตอมโมเลกุลเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาได้หลายรูปแบบนะครับในรูปแบบแบบอนันต์ สร้างสสารหรืออะไรเงี้ยประกอบเป็นโครงสร้างที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆมีมากมายนะครับ ส่วนพูดให้หมดเด็ดคงซวยแน่นอนก็คือใน 20 ข้อนี้จะเอามาสักข้อหนึ่งว่ามันคืออะไร อย่างเช่นข้อ 17 ครับจำนวนลำดับไพ่ 52 ใบ มันเป็นอนันต์ยังไงไม่เข้าใจคำว่าเป็นอนันต์หมายถึงว่าทำไม 52 ใบถึงเยอะ สมมุติว่าอันนี้พูดถึงความเป็นไปได้ไพ่ 52 ใบครับเป็นเหมือนชุดของตัวเลขหรือสิ่งที่เราต้องจัดเรียงให้ได้ในทุกๆวิธีที่เป็นไปได้อะยกตัวอย่างครั้งแรกคุณมี 52 ใบ ให้เลือกใบไหนก็ได้หยิบออกไป ครั้งที่2นะครับมันก็จะเหลือ 51 ใบใช่ไหมครั้งที่3ก็จะเหลือ 50 ใบ แล้วต่อไปเรื่อยๆจนเหลือใบหนึ่งใช่ไหมการจัดเรียงแบบนี้เรากำลังพูดถึงจำนวนลำดับต่างๆที่เราสามารถเรียงได้โดยการเลือกใบแรกไม่เหมือนใบที่2หรืออะไรแบบนี้หมายความว่าแต่การเลือกมีความแตกต่างกันนะครับครบทุกลำดับหมายถึงอะไรครบทุกลำดับเนี่ยคือการจัดเรียงไพ่ทั้งหมดที่เป็นไปได้จาก52ใบโดยไม่ซ้ำกันตัวอย่างถ้าเรามีไพ่3ใบคือ A B C การจัดเรียงไพ่จะเป็นไปได้6แบบแบบสุ่มๆนะก็มีแค่ A B C A C B B A C B C A C A B C B A ใช่ไหมครับมันก็จะวนอยู่เงี้ยแล้วมันก็จะเนี่ยความเป็นไปได้ที่มันจะปนเปกันจะมีแค่6ใช่ไหมครับท่านผู้ชมลองนับดู การจัดเรียงทั้งหมดก็คือครบทุกลำดับของไพ่3ใบเนี้ย แน่นอนก็จะมีแค่นี้แต่ซึ่งมันไม่เยอะเท่ากับไพ่52ใบ แต่ให้เห็น <laughs> ภาพง่ายขึ้น จำนวน52ใบเนี่ย การจัดเรียง52ใบจริงๆแล้วมีจำนวนลำดับที่เป็นไปได้ถึง52 factorial ซึ่งมีจำนวนประมาณ 8.0658 คูณ 10 ยกกำลัง 67 ก็คือมีเลข0เยอะมากครับ หลายลำดับมากนั่นหมายถึงมากกว่าอะตอมในจักรวาลที่เราสังเกตได้นะตอนนี้จึงทำให้มันยากที่จะทำให้นึกถึงลำดับว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นไปได้ครับสรุปง่ายๆไพ่52ใบเนี่ยการจัดเรียงทั้งหมดมากมายเนาะซึ่งทำให้คุณไม่สามารถเห็นการจัดเรียงทุกแบบ ในชีวิตเดียวได้เพราะมันมีจำนวนเยอะมาก ทีนี้มาพูดถึง อตรรกยะบ้างครับ อตรรกยะเนี่ยมาจากภาษาลาตินเนาะที่หมายถึงไม่มีเหตุผลหรือไม่สามารถแสดงเป็นเศษส่วนได้ ในที่นี้ก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนเป็นจำนวนที่มีรูปแบบลงตัวได้ค่าพายบ้างครับอันนี้ยกตัวอย่างจากข้อ20ข้อนั้นมาเนาะคือแต่ละอย่างเนี่ยมันค่าพายไม่มีวันจบเพราะว่ามันมีทศนิยมที่ยาวไปเรื่อยๆครับไม่ซ้ำกันถ้าคุณเขียนทศนิยมออกมามันก็จะยาวมากครับค่าพายเป็นตัวเลขที่ใช้สำหรับคำนวณวงกลมเนาะแต่มันไม่มีที่สิ้นสุดและไม่สามารถเขียนให้จบได้ จำนวนอตรรกยะก็คือตัวเลขทศนิยมที่ยาวไปเรื่อยๆโดยไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ครับยกตัวอย่างเหมือนคุณพยายามจะเขียนเลข 0.99999 9 เต็มทศนิยมบนกระดาษคุณก็จะเขียนไปเรื่อยใช่ไหมแต่มันยังไม่จบไงคือมันจะเป็น999ไปอ่ะมันไม่หยุดมันหยุดไม่ได้ใช่ไหมคือหมายถึงมันเป็นอนันต์ได้มันไม่หยุด เปรียบเสมือนการพยายามจินตนาการว่าเส้นตรงมันยาวไปจนสุดจักรวาลและคุณไม่สามารถวาดมันให้จบได้อะไรเงี้ย ค่าพายก็เป็นเลขที่ยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่สามารถเขียนให้จบได้เช่นถ้าคุณเขียน 3.14159 อะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันหยุดมันไม่มีวันซ้ำอ่ะคุณก็เขียนไปแบบไม่ซ้ำอ่ะเพราะมันยาวไม่รู้จบไงแบบคุณไม่สามารถเขียนมันจบได้อะนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ 20 อย่างที่เป็นอนันต์แล้วก็ยกตัวอย่างมานิดหน่อยนะครับผู้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสิ่งที่เป็นอนันต์อีกก็คือเราบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้เราจะลดน้ำหนัก แต่เราไม่เริ่มสักที